ก็ขอสวัสดี พี่น้องชาว เฟซบุ๊ก เรียว นะครับ ในคลิปนี้ ผมจะมาดูแลต้น กระท่อมนะครับต้นกระท่อม พันธุ์ ไม่รู้เขาเรียกว่าพันธุ์อะไร ผมก็ไม่ค่อย ชำนาญในเรื่องต้นกระท่อมสักเท่าไหร่แต่ เขาในเมื่อเขาให้มา แล้วเราก็ต้องปลูกครับ ปลูกทดลองดูนะครับ แล้วก็ได้สูตรใส่ปุ๋ยใหม่ครับ จากพี่ดวง ก็ต้องขอบคุณแกมากครับพี่ดวง ถ้าพี่ดวงเข้ามาชมคลิปแล้วก็สุดยอด นะครับ ก็จะ พรวนดินรอบข้างนะครับ รอบข้างแล้วก็ใส่ ใส่ฟาง แล้วก็เอาปุ๋ยมา ปุ๋ยขี้ขี้วัวก็อยู่ตรงนี้แหละ พอดีมีคนมาผูกวัว ให้กินหญ้ามันก็เลย มีกองขี้อยู่ตรงนี้ครับ ก็เลย ใกล้ๆก็เลยจัดเลยครับ จากนั้นก็ เดี๋ยววันหลังจะไปซื้อไอ้ เอ็มร้อยนะครับ เอ็มร้อย มาใส่สเปรย์ฉีดนะครับ ใส่สเปรย์ฉีดลำต้นครับ จะดูซิว่า สูตรของพี่ดวงที่แกบอกมานะครับ จะลองทำดูครับ ถ้าได้ผลก็ถือว่าขอบคุณ ที่บอกสูตรมาครับ ครับ ประมาณนี้นะครับ ต้นปลูกมาแล้ว อ่าหนึ่งปี แต่ไม่มีเวลามาดูเลยเลยครับดูครับใบ ก็จะประมาณนี้ครับ